หลังจากที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทต,ตาเสื่อมอะพะว่าไม่เกิน2ปีจะมีอาการตาบอด สวัสดีค่ะเภสัชกรแพทย์หญิงสรินรัตน์วงสิริลักษ์นะคะหรือเรียกสั้นๆว่าหมอสรินก็ได้นะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของสุขภาพดวงตาทุกคนคิดว่าเวลาที่เราจ้องหน้าจอนานปัญหาเกี่ยวกับดวงตามันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างคิดว่าหลายๆคนเป็นปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของตาแห้งโดยสถิติแล้วมันจะเกิดถึง95%ของคนที่จ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆน,นะคะรวมถึงอาการตามเมื่อยล้าด้วยก็95%พอๆกันเลยนะคะแต่อีกอันที่เจอได้บอ ไม่แพ้กันนะคะก็คือการมองเห็นภาพไม่ชัดหรือภาพเบลอนะคะอยู่ที่ประมาณ78ซและน้อยกว่านั้นแต่อันตรายมากขึ้นกว่านั้นก็คือวุ้นในตาเสื่อมรวมถึงสุดท้ายก็คือเป็นในเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะซึ่งโรคนี้เนี่ยมันอันตรายตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตาบอดนะคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมาคุยในเรื่องของสุขภาพดวงตากันในคลิปนี้นะคะ แล้วโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะนอกจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มีผลมากที่สุดก็คือโรคประจําตัวของแต่ละคนเองโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคต่อไปนี้นะหเบาหวานการที่แบบเราเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะทําให้เกิดความเสื่อมของวุ้นในตาได้ง่ายนะคะแล้วก็เกิดการหลุดลอกของจอประสาทต,ตาได้ง่ายมากกว่าคนที่ไม่เป็นอีกโรคหนึ่งก็คือโรคความดันโลหิตส,สูงใครที่เป็นก็ต้องคอยหมั่นตรวจเช็คแล้วนอกจากนั้นนะปัจจัยอื่นๆก็อย่างเช่นกรรมพันธุ์ ในผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายและเป็นเยอะมากขึ้นในคนที่สูบบุหรี่มีสถิติว่ามีโอกาสเป็นมากขึ้นถึง เท่าสําหรับอาการของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะจะมีในเรื่องของภาพเบลอเวลาเรามองมันจะมองเห็นไม่ชัดหรือถ้าการเป็นชัดมากกว่านั้นอีกก็คือว่าตรงกลางภาพเนี่ยมันจะมองเห็นไม่ชัดเลยคือเราจะมองเห็นแค่ขอบๆถ้าใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอาการจอประสาทตาเสื่อมได่เป็นเยอะมากแล้วนะคะอาการที่เราจะสังเกตได้นอกจากภาพเบลอแล้วนะคะมันยังมีภาพบิดเบี้ยวภาพที่หมอขึ้นด้านข้างเนี่ยให้ทุกคนได้เทสนะคะว่าตารางสี่เหลี่ยมที่พวกเราเห็น เราเห็นเป็นเส้นตรงไหมวิธีการเทสก็คือปิดตาทีละข้างอ่ะสมมติเราจะเทสข้างขวาเราก็ปิดตาข้างซ้ายนะคะถ้าเกิดว่าเห็นเป็นเส้นตรงเป็นสี่เหลี่ยมดีโอเคแต่ถ้าใครที่เริ่มเห็นเป็นแบบภาพบิดเบี้ยวอันนี้แสดงว่าตามีปัญหาที่ต้องไปหาจักษุแพทย์นะคะส่วนอีกโรคหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นได้บ่อยเหมือนกันก็คืออาการวุ้นในตาเสื่อมนะคะซึ่งอาการของวุ้นในตาเสื่อมเราจะเห็นเป็นในลักษณะเหมือนแบบเป็นหยักายเมงุมมอนสีดำลอยไปลอยมาเวลาเรากรอกตาซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะให้ชัด ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นหรือมองฉากหลังสีขาวเราก็จะเห็นว่ามันจะมียหยากใยลอยอยู่เป็นสีดำ,ดำ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการหนักกว่านั้นไปอีกอาการที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเหมือนแสงแฟลชเกิดขึ้นนะคะเวลาที่เราปลอกตาไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตาถ้าใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ยจะต้องรีบไปพบจกักษุแพทย์ด่วนแล้วต้องรีบรักษานะเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นะมันจะทําให้เกิดอาการตาบอดตามมาได้หมอสรุปให้เห็นภาพชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสําหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสายตาหรือดวงตาเนี่ยบันถึงเวลาที่เราจะต้องทําอะไรบางอย่างต้องใส่ใจแล้วนะเนี่ยมีสัญ,ญญาณอะไรบ้าง ชัดๆนะคะก็คือ 1. ตาแห้งนะตาแห้งหรือว่ามีน้ําตาไหลอย,อยู่ตลอดเวลานะคะมีขิ้ตาออกมาง่ายมากเลยนะแล้วก็แบบเกลอกลังนะคะหรือว่ามองเห็นภาพไม่ค่อยชัดถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็จะนํามาซึ่งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวุ้นในตาเสื่อมหรือโรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อมหลังจากที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมเพราะว่าไม่เกิน2ปีจะมีอาการตาบอดซึ่ง ช่วงเวลา2ปีนี่มันสั้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มสังเกตได้แล้วนะคะว่าเรามีอาการทั้งหมดอย่างที่หมองว่าหรือเปล่าเราก็จะได้รีบแก้ไขค่ะ ออาทีนี้เรามาดูในเรื่องของการป้องกันกันบ้างถ้าเราจ้องหน้าจอน,นานนะคะเราใช้สายตานานๆานทุก1ชั่วโมงพักสายตาสักสินาทีอันนี้มันจะช่วยถนอมดวงตาของเรานะคะไม่ให้เกิดความเสื่อมต่างๆในดวงตาตามมาอีกอันนึงก็คือการบริหารกล้ามเนื้อตานะคะเราชูนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะเราชูนิ้วชี้ขึ้นมาจนสุดแขนนับ1นึงถึงสิในใจหนึ่งมสี่ห้ 6 7 8 9 10แล้วก็ดึงเข้ามานะคะนับ1ึถึง10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่าแล้วเราก็ดึงออกไปอีกแบบนี้นะคะเราทำแบบนี้ค่ะดึงเข้าดึงออกแบบนี้ประมาณ3 4สรอบวันหนึ่งอะทำได้หลายๆครั้งเลยมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อดวงตา ทำให้เราสามารถใช้ดวงตาเราได้นานขึ้นโรคความเสื่อมมันก็จะไม่ถามถึงนะคะอีกหนึ่งข้อที่หมอเชื่อว่าพวกเราทุกคนทําได้ง่ายมากนะคะนั่นก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์จากฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆแล้วสารอาหารที่อยู่ในอาหารต่างหากที่เราจะต้องคํานึงถึงนะคะสิ่งที่เราควรจะได้ก็คือวิตามินเกลือแร่โดยเฉพาะในกลุ่มของไบโอฟาโบนอยด์ทั้งหลายเพื่อที่จะมาบํารุงดวงตาของา ในอาหารนะคะก็อย่างเช่นผักใบเขียวต่างๆในกลุ่มของบ็อกเกอรี่ผักโขมผักเคลนะคะแล้วก็ในไข่แดงนะคะสุดท้ายนะคะในเรื่องของการดูแลดวงตาที่หมออยากจะแนะนําให้ทุกคนเป็นวิธีที่สะดวกมากก็คือในเรื่องของการใช้อาหารเสริมในเรื่องของการบํารุงดวงตาเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าอาหารเสริมที่บํารุงตาเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความเสื่อมต่างๆของตาได้ถึง4 0ตค่ะ สำหรับในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะมันจะแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือในกลุ่มของวิตามินนะคะวิตามินที่บำรุงเกี่ยวกับดวงตาของเราเนี่ยให้เน้นเป็นในเรื่องของวิตามิน A C E ซึ่งก็มีอยู่ในผัก หลักหลายชนิดเนาะอันที่2ในกลุ่มของเกลือแร่นะคะให้เน้นเป็นในกลุ่มของซิงค์หรือส,รสังกะสีแล้วก็ในกลุ่มที่3ซึ่งเป็นกลุ่มที่สําคัญและหลายๆคนนึกไม่ถึงนะคะก็คือในกลุ่มของไบโอฟาวนอย์ไบโอฟาวนอย์ id, ที่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของดวงตาแล้วมีผลอย่างมากในเรื่องของการป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาเนะี่ยหลักๆก็จะมีอยู่2ตัวในกลุ่มของแคโรทีนอย์เขาเรียกว่าลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนะคะ สำหรับในการเลือกว่าเราจะใช้อาหารเสริมตัวไหนนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของรูทีนกับซีแซนทนีวันนี้เดี๋ยวหมอมีเคล็ดลับเล็กๆ,ๆน้อยๆมาฝากนะคะให้กับหลายๆคนที่เริ่มมองหาแล้วเนาะก็คือในตัวลูทีนเนี่ยหมอต้องบอกว่าในธรรมชาติมันมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกผักใบเขียวต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเลือกใช้ในรูปแบบของอาหารเสริมเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าปกติเนี่ยมันจะมี2ฟอร์ม2ฟอร์มในที่นี้ก็คือ 1. เป็น e s t e r i f y f o r m นะคะก็คือเป็นตัวลูทีนเนี่ยไปเกาะอ,อยู่กับเกลือนะคะอย่างเช่นเป็นลูทีนปาเมเตปเป็นต้นหรือเป็นรูปแบบของฟรีฟอร์มนะคะก็คือเป็นตัวลูทีนที่ร่างกายพร้อมจะดูดซึมได้ทันทีแน่อนอนว่าตัวที่ดีที่สุดก็คือเป็นรูปแบบของฟรีฟอร์มแต่เวลาที่เรากิน รูปแบบฟรีฟอร์มเข้าไปคือเราต้องกินเข้าไปในะร่างกายเราไม่สามารถที่จะสั่งข้อรูทีนกับซีแซนทีนได้เองนะคะเวลาที่เรากินในรูปแบบของฟรีฟอร์มเข้าไปกระเพาะของเรามันจะมีกรดอยู่ใช่ไหมคะซึ่งกรดตัวนี้มันก็จะไปทําลายฟรีฟอร์มของรูทีนเราก็จะไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกอาหารเสริมจะให้ดีมันก็ควรจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ป้องกันไม่ให้ตัวรูทีนถูกทำลายด้วยกรดนะคะอย่างเช่นเทคโนโลยีในเรื่องของการทำแบบ encapsulated mm. ก็คือว่าใส่ตัวรูทีนเข้าไปในแคปซูลเล็กๆนะคะซึ่งมันก็จะผ่านจากในกระเพาะอาหารของเราไปแตกตัวในลำไส้เล็ก เ่งแบบนี้ค่ะมันจะทำให้รักษาประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์อของตัวลูทีนแล้วดูดซึมเข้าสู่กระแสะเลือดร่างกายเอาไปใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพเต็มที่100%นะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าเอ้ยถ้ามันดีอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณหมอในโรงพยาบาลน,น่ะถึงไม่จ่ายลูทินซีซนทินมาให้เรากินไปเลยล่ะเราจะได้แบบไม่ต้องเป็นโรคจอประสาทตาเสือ่อมเราจะได้แบบไม่มีปัญหาในเรื่องของตาบอดในอนาคตนะคะในการรักษาโดยทั่วๆไปทางการแพทย์นะคะเราก็จะแบ่งเป็น2ทางนะแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของว่าป่วยแล้วค่อยรักษาถ้าเราแบบไม่ได้ป่วยอะไรเราสบายดีเราคงไม่ไปเดินเล่นในโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็คงจะไม่ไปหายามา ใซึ่งก็คงจะไม่ใช่ในกลุ่มของคนที่กําลังฟังคลิปหมออยู่ตอนนี้นะคะสําหรับคนที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพก็จะเน้นไปในเรื่องของการป้องกันก็คือศาสตร์ปัจจุบันก็เป็นในเรื่องของ anti aging ไปก็คือป้องกันหรือชะลอวัยในเรื่องของความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นสเตมินอาหารเสริมต่างๆก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทเพราะว่าเราไม่ได้ป่วยแต่เราทานเพื่อที่จะได้ไม่ป่วยทานเพื่อที่จะได้ดูแลรักษาดวงตาของเราให้อยู่กับเราไปานานๆแล้วสําหรับในเด็กเล็กนะคะใช้ได้ไหม สำหรับใครที่บ้านมีลูกชอบติด iPad เนาะเล่นแบบหน้าจอเอาแอบเอาโทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่มาเล่นนะแล้วก็ดูโทรศัพท์ทั้งวันอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะในเด็กก็สามารถที่จะใช้รูทินซีแซนทีนได้โดสของเด็กก็คือ1มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันอย่างเช่นสมมติว่าในเด็กหนัก15กิโลนะคะเราก็ต้องมาคำนวณว่ารูทินซีแซนทินที่ใช้ต่อวันก็คือ15มิลลิกรัมเพราะนั้นก็ต้องกลับไปดูว่ายี่ห้อที่เราเลือกใช้อ่ะค่ะ มีปริมาณลูทีนซีแซนทีนต่อเม็ดเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าใน1เม็ดของเขามี15มิลลิกร,รมัมเราก็คือใช้1เม็ดกับลูกเราหนัก15กิโลแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าเวลาที่เราใช้นะคะเราต้องทำละลายกับน้ำแล้วก็ให้เด็กดื่มนะอย่าให้เด็กกินเป็นเม็ดนะคะเพราะเด็กอายุต่ำกว่าหขวบเนี่ย ินยาเม็ดไม่ได้นะคะระบบการกลืนของเขายังไม่สมบูรณ์ทีนี้ใครที่สงสัยว่าเอ๊แล้วเราจะเกณฑ์ต่อเนื่องไปนานแค่ไหนก็ต้องดูว่าแล้วตัวเราเองอะคะ่ะแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่นะคะมีความเสี่ยงต่อในเรื่องของดวงตาแห้งตาเสือ่อมบุ้นในตาหรือว่าจอประสาทตาเสื่อมแค่ไหนจ้องจออยู่ตลอดไหมจ้องจอวันหนึ่งเกินแบบ3าสีชั่วโมงหรือเปล่านะคะแล้วก็มีเรื่องของเบาหวาน วูดเนตาเสือ่อมไหมอ้วนหรือเปล่าเป็นความดันอยู่ไหมสูบบุหรีอยู่หรือเปล่าหรืออายุเกิน50ปีอันนี้ก็คือถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทําให้เกิดความเสื่อมของดวงตาสุดท้ายแล้วก็คือจอประสาทตาเสื่อมแล้วมันจะเอ็น p เรื่องของตาบอดนะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังมีเรื่องของความเสี่ยงพวกนี้เข้ามาในทุกๆวันการดูแลร่างกายด้วยรูทีนซีเซนตินหมอว่าก็เป็นออปชั่นที่ดีนะคะที่เราก็จะดูแลดวงตาเราไปได้นานๆ